ดื้อไม่ต้องบอก ซนไม่ต้องถาม โหดจัดเรื่องกัดของ ฉลาดว่องไว ขุดดินและปีนรั้ว หนึ่งในสัตว์นักล่าแห่งดินแดนเมืองหิมะ นี่คือ Siberian Usky เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่มีต้นกำเนิดมาจากไซบีเรีย ประเทศรัสเซีย ถูกพัฒนาสายพันธุ์มาเพื่อใช้ลากเลื่อนในสภาพอากาศหนาวจัด มีลักษณะเด่นคือขนหนา ดวงตาสีฟ้าหรือสีน้ำตาล รูปร่างปราดเปรียว และมีสัญชาตญาณนักล่า เป็นอันตรายต่อสัตว์เล็ก เช่นกระต่าย ไก่หรือแมว เป็นสุนัขที่เป็นมิตร ไม่มีพิษมีภัย ไม่ก้าวร้าว ไม่อันตรายกับคนและโจร ฮัสกี้เป็นสุนัขพลังงานสูง ชอบวิ่งเป็นชีวิตจิตใจ วิ่งเก่งและรวดเร็ว แต่หากไม่ได้ออกกำลังกายหรือเล่นเพียงพอ อาจจะหาทางระบายพลังงานด้วยการกัดแทะเฟอร์นิเจอร์ รองเท้า หรือทุกอย่างภายในบ้านที่กัดได้ การฝึกให้เคี้ยวของเล่นแทนสามารถช่วยลดปัญหานี้ได้ แต่ก็ไม่เหมาะสมกับคนที่ไม่มีเวลาให้ ชอบหอนมากกว่าเห่า เป็นสุนัขที่หอนได้ยาวและดัง คล้ายกับหมาป่า และสามารถพูดกับเจ้าของได้ในบางกรณี ฉลาดแต่ดื้อมาก เป็นสายพันธุ์ที่เรียนรู้เร็ว มีความเป็นตัวเองสูง ชอบขุดดินโดยเฉพาะในที่เย็นเพื่อนอนหลบความร้อน นอนในท่าตลกและแปลกมาก เช่น นอนหงายท้องอ้าขา นอนขาชี้ฟ้า นอนกอดสิ่งของ หรือนอนกองกับพื้นแบบหมดแรง พฤติกรรมนี้เกิดจากความสบายใจและความไว้วางใจในสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณต้องการเลี้ยงฮัสกี้ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการดูแลที่เหมาะสม หรือถ้าใครมี Siberian Usky ชอบทำอะไรแปลกๆ ก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้เลยฮะ